ได้อยู่เด้ เฮาก็เริ่มค่ำแห้งแล้ว
โอ้ปลาบวชมันยาเนี่ยปลา
ยืนอยู่พี่เนาะ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้เนาะนางสิพามาเบิงวิธีหาปลาแบบ บ้านๆเนาะมี FC เนาะคอมเมนต์ใต้สองนางว่าซะนางอยากให้เฮ็ดคลิป วิธีหาปลาให้เบิ่งแหน่เพิ่นก็ได้คอมเมนต์ใต้สองเฮิงแหน่เนาะนางก็พวมมีเวลาสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวนางสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีหาปลาอีกวิธีหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยู่ตามเกาะตามดอนหรือว่าอยู่ตามแม่น้ำของเนาะนี่ก็คือบรรยากาศมื้อนี้เฮาสิมาสอนแล้วก็ตึกแหเนาะ อันนี้ก็ พวกน้องเพิ่นตึกแหอ้าวไล่ระบ่หัน ตึกแหบ่แหเบอร์ใด <laughs> คือน้องชายเนาะลูกน่ะสาวเพิ่นตึกแห ได้ปลาแล้วนี่ได้จักโตแล้ว
สาม
ปลาสดๆเลยปลาปากบ่ ปลายังปอบ
มาปาก
ปลาปากแน่ข่อยเดาแล้วนี่
ปลาอย่าพูดอย่าพูดไป
<laughs>
ก็สวัสดี
ใส่กระซังไว้ ไฟนั่นเนาะไฟนั่นก็สอนเอากุ้งบ่หรือเอาปลาหน่อยหัน
เอากุ้งเอาปลาตุยา
ให้มันเด้อให้มันมันเด้อ
กุ้งว่ะ
เบิ่งวิธีการหว่านแหของน้องเนาะนี่
น้ำได้ขึ้นนั่นเนี่ย
กับสิพยายามบ่ให้เห็นน้องชายเนาะย่านว่า YouTube เพิ่นเห็นว่าผิดกฎปาโตเพิ่นสิยะ <laughs> สิพยายามให้เห็นแต่โอ้ยไหลบ่
3-4 ตัว
3-4 โตตัวน้อย นี่มาแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่ให้กูลองวานในที่ยักบาทป๊อบ
เป็นใช่บ่
ให้กูวานในเบ่ฮะเฮ็ดไปที่ใดให้เพิ่น
เดี๋ยวว่าคนคอมเมนต์ว่าไงจะมาเด้อจังหน่อย
<laughs> นี่ อันนี้สิพากันหาปลาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะทางนั้นหันก็คือสอนกุ้งสอนเอากุ้งน้อย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มาบ้านแฮก่อนถึงสอน
ไปนี่ก็สอน
อ่ะสอนรถมันบ่หยัง
อ้อไปไกลๆโหลดไปไกลๆจังมาเวียน มาไฟสอนบัดนี้ นี่แหละเนาะพี่น้องวิธีหาปูหาปลา ถ้ายามนี่ส่วนใดก็สิตึกแหแล้วก็สอนเอากุ้งเอาปลาน้อยเนาะ <coughs> แล้วก็ ถ้ายามแล้งนี่ก็สิใส่หม้องไหลหม้องได้บ่
สอนดีกว่า
หมู
มึงมาสอนนะเว้ยสอนมาเป็นนะย่อมย่อม
โอ้ได้หลายเว้ยบาทนี่
หาเก็บปลาดีกว่า
เก็บปลา <laughs>
เก็บปลาดีกว่า กูได้ปลายังวะ เอิญ
แม่ว่าสิเฮ็ดสม มันได้หลาย
อุ้ยไปกินหัวอุ้ย อุ้ยลายดิ
วิธีอ่าวแหเนาะเอาแหมาใส่ศอกอีกข้างหนึงข้างหนึงเฮ็ดจังไดจับไว้ จับไว้อีกข้างหนึงเกี่ยมสิบานอ้าวไปเลย <laughs> เอ้ยเอ้ย
เอาลงติ๊กต็อกอีก
เออ เอาไปเฮาเป็นหน้าที่ทายให้กันยางตามกฎเนาะเพิ่นน่ะผ้าบูน้ำเฮากับบูน้ำ <laughs> เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ นี่เอาไป
ไหนเนี่ย
อุ้ยแตนเอ้ยกูย่านแตนตอดวะบ่ฮู้ว่าแหกอหรือว่างมหาปลา <laughs> ได้บ่
ไหนอยู่
มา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 
ไม่มีแต่
โอ้สองตัว โอ้ยหลายตัวเติบอยู่แต่ว่า
หน่อยหน่อย
เฮาอาศัยแบบว่า
แฮมันขาดแล้วมันขาดอยู่แฮมแฮ
บาทละเล็กบาทละน้อยถ้าเฮาหมานเฮาน่าสิได้ตัวใหญ่คือครั้งแรกเนาะที่เฮาได้ปลดไป อันนี้ก็ได้ปลาน้อยอ้าว
บ่ต้องใครหรอก
เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะวิธีหว่านแหได้นางสิ หว่านให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่ง <laughs> มันสิได้ปลาตัวใหญ่บ่ <laughs> แต่ว่าคอยตึกได้ปลาเพียเนาะ ผู้ดีโหเลยแหละ หว่านหว่านบาดนี่มองได้ดี หามุม ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นแห้งแห้งเนาะ น้ำไหลแห้งพวกก็ไข่ก็กุ้มนี่ก็สิมิดซิดแล้ว เอาให้มัน ได้บ่ เด้ได้อยู่น้อยหนึ่ง
มาตึกก็กวนแล้วหมดอ่ะ
กวนไปที่
นี่ก็พอได้อยู่บาเล็กเก็บบาหน่อยเนาะ เดี๋ยว <laughs> เราไปใส่เด้
ไปชวน
เอาขึ้นมาตั้งบุตร
ไปเบิ่งงัวเรา
ลุงสอน บ่ได้ยิน ทักทายลุงสอนเนาะเราบ่ได้ยิน ให้เราจอดเทือกก่อนแล้วจังสิได้ยินข่อย
นี่
เอาบ่กุ้งกล้วยตอดโลกน่ะ
สอนมื้อนี้บ่ค่อยหมานมันแต่แหเนาะเฮาเลือกมาสองอย่าง <laughs> มาสอนก็มาตึกแหอ้าวหวานไป
น้ำมันขึ้นซ้อนมาได้พี่น้อง
<laughs> น้ำมันคือสอนบ่ได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า คนสอนน่ะก็เมืองนครปากเซ่พุ่นเด้อเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
สอนมาเป็น
<laughs> เพิ่นพวกมาเคยหากินครั้งแรกก็ไล่กุ้งไปแล้วเนาะตัวหนึง
อีโตน
ได้กุ้งไปได้ตัวหนึงพอได้ใส่แกงหน่อไม้
พูดนี่นะ ไปเลย
กุ้งเฮา
นี่หรอ
ช่วงนี้ฝนก็มืดครึ้มตลอดทั้งวันเนาะ เฮากำลังสิย่างไปทางพู้น พวกน้องชายก็ไปตึกทางพู้นน่ะหัวไผนี่กว่า
ว่าข่อย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวไปเห็นขาวอยู่หั่น จักโตจักโต ตายเสียงฝนเสียงฝนบาดนี้ โอ้นี่เดดิรอแดดรอแดดอยู่นี่ นี่ บาทเดียวได้นี่ โอ้ยนกบินพี่น้อง นกมันบินดบฝนมาเป็นฝูงเลยค่ะ เห็นบ่
ขาวผู้อะไรผู้
ตายเสียงฝนกับพ่อเสียงฝน มันสิบ่เปียกโทรศัพท์ก็บ่ลุงสอนเน็ตซัง
ไปแกงหน่อย
<laughs> ลุงสอนเก็บมากลุ่มบ่ เก็บไป เก็บไปเฮ็ดซัง
ขึ้นมาพี่หน่อยนะ
อืม
หว่านแหค่ะ
ได้ปลาตัวใหญ่ให้กินน้ำนะเด้อ
โอ้ยตัวน้อยก็ให้กินได้ ได้บ่คะ เขาว่าจะอันนั้นเขาว่าจะใส่ขาได้ปลาเสือนี่500,000 600,000น่ะแม่นบ่ ตาย
เขียนเอา
แต่สะอ่อน <laughs> เขียนเอาแล้วอ่ะ
เขียนเอาเขียนเอาปลูกบ่แม่นเงิน
ว่าสั่นไปอีก เพราะว่าได้มาแต่ก็ใส่เนาะ มองนี่คือสีคัก พอได้ซื้อน้ำมัน ได้บ่
ได้อยู่
ได้หลายโตเนาะแต่ว่าโตบ่น่ะใหญ่
แค่หน่อย โอ้
แหหน่อยแหปลาสอยบ่
นี่ปลาสอย
แห เจ้าขุนนี่ป๊อบ
สองหุน
แหสองหุนเนาะ เก็บใส่กระสัง
หอยแห้งเนี่ย
สนัดฐานอันนี้ว่าเอากรุ๊ปมา กล้วยบ่หาเอามาเบิ่งป่าบ่หา
คุ้มเนาะ
นี่เนาะท่านผู้ชมป่าก็อยู่ในกระสังนี่ ก็ได้เติบแล้วใส่แกงกันนะสิพ่อเลยเนาะไปใส่หัน
ไปเลยโอ้กูไปเพิ่ง
มาติ
ไปมันไว้
ไปหาตึกต่ำแคมแม่น้ำนี่แหละ
ทวนมากกูหมูเฮ็ดตก
อันนี้พักกลุ่ม นี่เนาะ ขึ้นมาเป็นดินทรายทั้งนี่ ได้บ่ ได้ปลาหน่อย
กูมากูมากูมา เข้ามาใส่พ่อใส่เส้นก่อน นะ มีเปล่า
หว่านบัดนี้ โอ้มืออาชีพเด้อหว่านแหนี่ <laughs> ถ้าบ่แม่นมืออาชีพเฮ็ดบ่ได้กล้วยมึงลองหว่านมึงกล้วย
วาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าเนาะก็เริ่มค่ำแห้งแล้ว ได้บ่ได้บ่ โอ้ได้อยู่เด้
ไปย้อนนี่ก่อน
นี่มา
เก็บสายเก็บฮะ
เริ่มเก่งเลยเด้
ไปย้อนอยู่พัดอยู่
เปิดส่องไหม
เก็บตัวปลา ปลานี่ปักอยู่ไห
ปวดเลย
ไห
กูบ่ได้ปิดเลยบางหนึ่ง
ไม่ขาดเดี๋ยว
หักเลยนะ
กูบ่ได้ฮักอ่ะ
หักแล้ว
ไปย้อนหมอ ได้ไปย้อนน้ำสมบ่
ย้อนหน่อย
ปลากูดีดุบมือดุบเงียงด้วย
มันว่าปวดปะโทบ่
หาย
บ่ปวดแล้วมันหายเลย
<laughs> ป่ามีเงียงปักให้ว่าซั่น <laughs> เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไผสิเฮียนฝึก
เปิดตัวแนว
ตึกแหนี่เอาเบิ่งก้าวของเพิ่น ไปบัดนี้ นับเด้อเด้อนับแน่
เนื้อ
หนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสาม ป่ามันหนีหย่อนเสียงนี่แหละ <laughs> ได้บ่
ทำไม
มีแต่ใหม่ว่าซั่น เฮาตึกมาบางหนึงหันเฮาตึกฝั่งฝากตะเวนออกเนาะ
มันน่ะเห็นงาม
นี่เฮาก็สิมาตึกแหฝั่งฝากตะเวนตกบาดนี้ ตอนนี้เฮาก็ข้ามมาฮอดฝั่งฝากตะเวนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ย ก่อนอันนี้นะ โอ้โห ไปดอนไผ่ไปที่นี่
ยาวอะไรวะ
ไปน้ำพีนลอยก็นั้นทั้งเลยก็ลอยเฮียเฮียเฮีย
ได้บ่
มันไม่เป็นแห้ง
หิน
เห็นไหม โอ้กว่า
ก็บ่ขึ้นมา
กำลัง
มาข้างนี้บ่ค่อยมานปานใด
มันเดือกวะ
โอ้ปลาบวชมันยาเนี่ยปลาอย่างเดียว ตัวใหญ่เนี่ย ปลาบวชเยอะเหมือนกัน ปลาอย่างเดียว
ไปทางฝั่งนั้นก็สิเห็นบ้านขะเมาผู้แมวเนาะ <coughs> ได้บ่เด้ ได้บ่
ยัง
บ่ได้พ่อเม็ดบาดนี้